นึกอยากกินปอเปี๊ยะสดเลยหาสูตรแผ่นปอเปี๊ยะโฮมเมดแบบง่ายๆ ผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์กับแป้งมันร่อนให้ละเอียดปรุงรสด้วยเกลือแล้วผสมน้ำเปล่ากับน้ำมันพืช ค่อยๆเทลงแป้งที่ผสมไว้ผสมให้เข้ากันจนแป้งเนียน พักแป้งหนึ่งชั่วโมงค่ะ แตงร้านแงะไส้ออกพริกชี้ฟ้าเขียวแดง และเตรียมหั่นหมูตั้ง พักแป้งครบชั่วโมงแล้วค่ะ ที่บ้านใช้เตาแก๊ส Lucky Flame มีหัวเตาคู่ให้เลือกสองแบบ เราจะใช้ไฟหรี่ในการทำแผ่นแป้งหยอดแป้งหนึ่งทัพพีเล็กแล้ววนแป้งให้เป็นแผ่นกลม เอาพายปาดให้หน้าเรียบ ประมาณหนึ่งนาทีแผ่นแป้งก็จะสุกร่อน ทำน้ำราดด้วยหัวเตาอินฟราเรดประหยัดแก๊ส
ต้มน้ำเปล่าให้เดือด
ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวซอสเห็ดหอม น้ำตาลทรายผงปรุงรสผงพะโล้ซีอิ๊วดำและเกลือ ใส่เต้าหู้ขาวแบบแข็งและเห็ดหอม ต้มไฟอ่อน สิบห้า นาที มีทำไข่เจียวไว้โรยหน้า ตุ๋นเต้าหู้กับเห็ดหอมเสร็จก็ตักขึ้นมา ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าวและงาขาวโขลกเติมน้ำแป้งข้าวเจ้า คนตลอดเวลาจนข้นหนืดแล้วลวกถั่วงอกด้วยค่ะ น้ำราดพอเย็นแล้วจะข้นขึ้น หั่นไข่ฝอย หั่นเต้าหู้และเห็ดหอม พร้อมห่อแล้วค่ะทุกคน วางแผ่นแป้งถั่วงอกเต้าหู้ แตงร้านหมูตั้งและเห็ดหอมม้วนอย่างเบามือเพราะแผ่นแป้งไม่ค่อยแข็งแรง หั่นแบ่งให้พอดีคำแล้วราดน้ำราดแบบฉ่ำๆโรยด้วยไข่ฝอยและพริกชี้ฟ้าเขียวแดง กินแกมกับโคนต้นหอม อร่อยฉ่ำมากค่ะ